สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เพื่อนทำวิวาห์ล่มสอนเจ้าสาวเล่นตัวจนเป็นเรื่องเจ้าบ่าวปาดอกไม้ทิ้งไม่แต่งแล้ว เรื่องราวงานแต่งงานในมณฑลเสฉวนประเทศจีนที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมสร้างความฮือฮาในสังคมออนไลน์เมื่อเจ้าสาวเลือกที่จะเชื่อฟังเพื่อนสนิทที่นั่งข้างๆขู่เอาสินสอดจากเจ้าบ่าวเพิ่มในวันแต่งงานสุดท้ายเรื่องจบอย่างอัปยศตามรายงานพบว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวรักกันมานานหลายปีทั้งสองผ่านเรื่องราวร้ายดีมาด้วยกันมากมายเจ้าบ่าวทำงานหนักเพื่อมีเงินมาจัดงานวิวาห์สุดอลังการครอบครัวของเจ้าบ่าวใช้เงินไปจำนวนมากเพื่อจัดงานเลี้ยงแขกจำนวนมากได้รับเชิญให้เข้าร่วมแสดงความยินดีทุกคนต่างอวยพรให้ทั้งคู่มีชีวิตที่ราบรื่นและเต็มไปด้วยความสุขรถแต่งงานของครอบครัวเจ้าบ่าวจอดเรียงเป็นแถวยาวแสดงให้เห็นว่าเขาเตรียมงานแต่งงานอย่างระมัดระวังมากแค่ไหนเจ้าบ่าวถือดอกไม้ไปเปิดประตูต้อนรับเจ้าสาวอย่างสุภาพอย่างไรก็ตามเจ้าสาวยังคงนั่งนิ่งอยู่ในรถไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆเมื่อเจ้าบ่าวเห็นดังนั้นก็งงมากเขาจึงถามเจ้าสาวเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จู่ๆเพื่อนที่นั่งข้างเจ้าสาวก็พูดขึ้นมาก่อนว่าอย่าเพิ่งลงจากรถวันนี้เป็นวันสำคัญของเพื่อนรักฉันอยากพูดอะไรนิดหน่อยเพื่อนรักของฉันคงไม่ยอมแต่งงานง่ายๆหรอกครอบครัวคุณต้องแสดงความจริงใจคุณต้องใช้เงินอีก สองแสน หยวนหรือประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทมิฉะนั้นเธอจะไม่ลงจากรถเมื่อได้ยินเช่นนี้ในตอนแรกเจ้าบ่าวคิดว่าพวกเธอล้อเล่นเพราะครอบครัวทั้งสองฝ่ายได้มีการเจรจาตกลงเรื่องพิธีวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าสาวจะเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายได้อย่างไรแต่เจ้าสาวยังคงนั่งเงียบไม่ยอมขยับเจ้าบ่าวเริ่มเข้าใจว่าเพื่อนสนิทของเธอคงพูดเป่าหูมาตลอดทางอย่างไรก็ตามเขายังคงพยายามระงับสติอารมณ์และเตือนเจ้าสาวให้ลงจากรถโดยเร็วเพราะมีแขกรออยู่โดยคิดว่าตราบใดที่เจ้าสาวยังลงจากรถไปเข้าพิธีตอนนี้เรื่องที่เป็นการวางแผนจะเรียกเงินเพิ่มเขาก็จะปล่อยมันไปเพราะเพื่อนสนิทของเธอไม่ใช่เจ้าสาวของเขาสิ่งที่เธอพูดเขาจะไม่เก็บมันเอามาใส่ใจให้รู้สึกแย่แต่ที่น่าแปลกใจคือเจ้าสาวยังคงนั่งนิ่งไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยเห็นแบบนี้แล้วเจ้าบ่าวก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมคนรักซ้ำๆเพราะสังเกตว่าบรรยากาศเริ่มตึงเครียดแต่ในเวลานี้จู่ๆเพื่อนของเจ้าสาวก็พูดขึ้นมาอีกว่าคุณต้องให้เงินเธออีกสองแสนหยวนเพื่อลงจากรถญาติที่เข้ามาดูเหตุการณ์ก็แนะนำให้เจ้าสาวรีบลงจากรถแต่ทันใดนั้นเธอพูดคำที่ไม่คาดคิดว่าอย่าแตะต้องฉันทัศนคติของเธอทำให้เจ้าบ่าวโกรธเขาจึงถามเธออีกครั้งด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าคุณจะลงจากรถไหม แต่เธอยังคงไม่เปลี่ยนท่าทีและตอบโต้กลับมาว่าคุณไม่ได้ยินหรอที่เพื่อนรักของฉันบอกถ้าวันนี้คุณไม่ให้เงินฉันอีกสองแสนหยวนฉันจะไม่ลงจากรถเมื่อได้ยินดังนั้นเจ้าบ่าวก็ระงับความโกรธไว้ไม่ไหวอีกต่อไปเขาโยนดอกไม้แต่งงานลงบนพื้นและพูดกับเจ้าสาวว่างั้นเธอแต่งงานไปเองนะแล้วก็เดินจากไปไม่หันกลับมามองอีกเลยเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ลงบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้ชาวเน็ตต่างฮือฮาหลายคนบอกว่าสถานการณ์นี้เจ้าสาวคิดผิดเธอไม่ควรฟังเพื่อนสนิทของเธอจนทำให้เจ้าบ่าวลำบากใจในวันแต่งงานโดยคนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่าเพื่อนสนิทคงคิดว่าการให้เงินจำนวนมากเป็นการเพิ่มมูลค่าให้เพื่อนรักเจ้าสาวก็เชื่อฟังเพื่อนของเธอเช่นกันดังนั้นเธอจึงลองใจทดสอบเจ้าบ่าวแต่สถานการณ์ที่เจ้าบ่าวโยนดอกไม้ในงานแต่งงานทิ้งอาจไม่ได้อยู่ในความคิดของเธอและท้ายที่สุดเธอก็ทำลายงานแต่งงานของตัวเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม
ขอบคุณครับ